น้ำมันน่ะ เข้าไปรบกวนเปิด จะปล่อย ประมาณถึงไหนจะที่ถึงงามบนเลยแหละเป็นสักว้านี่ โอ้โหเป็นว้าเนี่ย
มาตอมไฟมันตกปุ๊บถ้าคนไปเหยียบเป็นอย่างไร
เหยียบนะ
โอ้เรียบร้อยครับ
กันนั่นกะ เขาก็ต้อง
เนี่ยยังเปิ่นเนี่ยยังตายนี่นะ
ครับต้องระมัดระวัง
ถ้าเราเวลาเปิ่นตกเปิ่นนี่นะเปิ่นดึงยังกับตายเนี่ย
ครับ
เอาไปกำเล่นทันทีเลยเสียบ
ต้อง
เปิ่นไม้หน้าหัวเดี๋ยวดำขุนเนี่ยนะ
นั่นวรเชษฐ์ที่สุรเชษฐ์ล่ะ
ปอปลาปุละ
สุรเชษฐ์
ขอ
มันซัก
เนี่ยนี่เอาของ
แม่น หน้าฝน
บ้านผมหน้าบ้านเอาอันที่ง่ายผมกลายเป็นงาน
แบบสายยาญี่ปุ่นนะนะ
นั่น
เป็นแง่ก็ร้องแสดงเป็นหัวผมก็
ตายหมดละ
เป็นง่ายจี้เป็นยังไง
อันนี้แต่ก็เป็นหน้าโต๊ะเลยเนี่ยลมพัด
ที่มาอยู่เนี่ย เคยถูกหวยกี่งวดแล้ว ถูกบ่อยไหม
ไม่ค่อยแค่ลอตเตอรี่ครับแบบใบ
เคยไหมเคยไหมเคยได้ไหมได้รางวัลไหมตั้งแต่เพิ่งมาอยู่เนี่ย
ยัง
เนี่ย
ครับยังไม่
เจ้ามาออกนกสองตัวแป๊บๆ
ยังแต่ว่าจะซื้อเลขที่บ้านอยู่เหมือนกัน
โอเคลองงวดนี้ดูนะ
ลองวันนี้ดู
88เนาะ
อ่า
ครับ2
แป๊บๆ
882ก็ได้ จะไปหาทางไปชูอยู่แล้ว จะต้องหลังนี่แน่นอนเพราะว่านี้ก็ ผมเนี่ยนะบ้านผมเนี่ยท่านมาโก้ อยู่เนี่ย
ตอนแรกมันน้อยอยู่ครับมันลาม
ถ้าว่าเวลา
สร้าง
นี่งูเห่า นั่นนะ ยาวๆเนี่ย ซ้ายนี่เลย อันนี้เป็นอันนี้บรรดาเนี่ยเรียกแทงเข้าไป
ว่าผึ้งมาอยู่ที่ต้นมะม่วงนี่ยังไงครับผม
มาอยู่ได้สักประมาณ2 เดือนแล้วครับ แล้วก็ตอนแรกมันจะสร้าง ที่เห็นก็คือเป็นรังนิดเดียวเนาะแล้วก็ทีนี้ก็เหมือนกับค่อยๆขยายขึ้นมาเรื่อยๆจนมาเต็มเนี่ยครับ แต่ก็อยู่แล้วก็มาทำรังก็ไม่ได้มารบกวนอะไร ครับ